สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับลูกปลาอีกครั้งในรายการ IPM Update ค่ะ และในวันนี้ค่ะแน่นอนลูกปลาก็พาคุณผู้ชมนะคะ มาพบกับงานอีเวนต์ดีๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภาคธุรกิจหรือว่า SME มาฝากคุณผู้ชม จะมีข่าวอะไรบ้างนั้นไปชมพร้อม ๆ กันเลยค่ะ ธุรกิจร้านอาหารญี่ปุ่นออนไลน์ชื่อดังแบรนด์ Namizen by Kaisenmaru โดยนักธุรกิจไฟแรงคุณเรืองยศสุวรรณ สุวรรณธาร ที่ล่าสุดขอตอกย้ำความปังกับธุรกิจ คว้า 2 รางวัลใหญ่แห่งปี จากสมัชชานักจัดรายการข่าววิทยุโทรทัศน์และหนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทย ที่ร่วมกับสภาเครือข่ายสถาบันส่งเสริมพัฒนาธุรกิจ และเศรษฐกิจแห่งประเทศไทย โดยเข้ารับรางวัลธุรกิจและผลิตภัณฑ์ดีเด่นแห่งปี 2022 Best Biz and Product Award และรางวัลผู้บริหารแห่งปี 2565 CEO Thailand Award 2022 ในสาขาส่งเสริมและพัฒนาบริหารธุรกิจ ไปเมื่อวันที่ 13 มกราคมที่ผ่านมา ณ โรงแรมอมรีดอนเมืองค่ะ และสำหรับท่านใดที่สนใจสามารถสั่งซื้อได้ที่ Line @Namizen by Kaisen หรือติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 089 205 5590 ค่ะ
จริงๆต้องเรียนตามตรงว่ารู้สึกเป็นเกียรตินะครับที่เราได้รับ มุมมองว่าของเราเนี่ยเป็นร้านที่ดีนะครับแล้วก็พาทีมงานทั้งหมดเนี่ยครับมาร่วมรับรางวัลร่วมกัน ของเราเนี่ย Namizen by Kaisenmaru นะครับเราเกิดขึ้นเป็นการต่อยอดจากบริษัทไคเซนมารุ บริษัทไคเซนมารุเนี่ยขายสินค้าพวกปลาแซลมอน ลงอยู่ตามห้างสรรพสินค้าต่างๆ ส่วน Namizen เนี่ยเป็นการต่อยอดอีกทีหนึ่งนะครับโดยมีลูกชายนะครับมีการรวบรวมทีมงานขึ้นมา แล้วก็มีการทำเป็นตัวสินค้าออนไลน์กันครับได้รับการตอบรับที่ดีมากครับเพราะว่าเราเพิ่งเปิดตัวมาประมาณปีกว่า ซึ่งปัจจุบันเนี่ยตอนนี้เรามีการขยายออกไปถึง 3 สาขานะครับมีที่กรุงเทพนะครับและที่ขอนแก่นและที่จังหวัดอุบลราชธานี แล้วก็เชื่อว่าในอนาคตเนี่ยคงมีการต่อยอด ต่อไปเรื่อยๆ ถ้าเรายังได้รับการตอบรับจากลูกค้าที่ดีแบบนี้ครับผมจริงๆเนี่ยผมขออนุญาตเรียนว่า เราไม่อยากบอกว่าแซลมอนของเราเป็นแซลมอนที่ดีที่สุดนะครับผมเชื่อว่าแซลมอนของทุกที่เนี่ยดีเหมือนกัน เพียงแต่ว่าเรามีจุดขายตรงที่ว่าเราจะมีนโยบายของเราหรือว่าคำขวัญว่าสินค้าของ Namizen เนี่ยนะครับจะต้องเป็นสินค้าแห่งความใส่ใจ เราจะทำยังไงมากกว่าที่ทำให้สินค้าของเราเนี่ยดูมีคุณค่า แล้วยิ่งในปัจจุบันเนี่ยนะครับ ผมมองว่า เศรษฐกิจค่อนข้างลำบากเพราะฉะนั้นทำอย่างไรให้สินค้าเนี่ยคุ้มค่ากับตัวเงินของลูกค้าที่จะจ่ายทุกบาททุกสตางค์มากกว่า
ก็ในปีนี้ก็จะมีการขยายสาขาต่อไปเรื่อยๆครับผมครับผมเพราะได้ปีที่แล้วได้รับการตอบรับที่ดีมากครับผม
เราวาดไว้ว่าปัจจุบันเนี่ยเราต้องการเปิดสาขาตามจังหวัดใหญ่ๆก่อนแล้วก็มีลูกค้าหลายท่านที่ติดต่อมาเหมือนกันนะครับว่าอยากที่จะซื้อสินค้าของเราเนี่ยแล้วนำไปขายต่อเราก็คิดว่าอนาคตอาจจะมีในส่วนของ Namizen ที่เป็น support ในเรื่องของสายอาชีพหรือเป็นการต่อยอดให้กับค้าส่งนะครับก็มีการพูดคุยกับทีมงานอยู่นะครับมีโอกาสเป็นไปได้ครับ สินค้าของเราหลักๆเนี่ยเราจะขายอยู่ตามห้างสรรพสินค้านะครับแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยนะครับเรามี Facebook นะครับ Namizen by Kaisenmaru นะครับมีสำนักงานใหญ่อยู่ที่กรุงเทพตรงพระราม 9นะครับแล้วก็มีสาขาอยู่ที่สาขาจังหวัดขอนแก่นกับอุบลราชธานีก็ติดตามเราผ่านทาง Facebook นะครับแล้วก็รบกวนเยี่ยมชมติดตามแล้วก็ให้กำลังใจพวกเราด้วย
และนี่ก็คือเรื่องราวข่าวสารทั้งหมดที่นำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้ค่ะ ในครั้งหน้าจะมีข่าวอะไรมาฝากคุณผู้ชมบ้างนั้น อย่าลืมติดตามกันในรายการ IPM Update วันนี้ลูกปลาและทีมข่าวต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ